ไอ ดี พี่โดนแฮ็ก ไอ ดีราคามูลค่าหนึ่งแสนกว่าบาทของพี่ ได้ทำการถูกแฮ็ก โปรดมองและประจักษ์แก่สายตา เออมันเหมือนมันต่อน้องๆหนูๆครับ โอ้ my god โอ้มันเหนื่อยนะเว้ยคนดู ไอดีเนี้ยของอย่างตึงอ่ะ บัญชีคนถูกระงับ มหอลี โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับเข้าสู่ช่องไอ BIKII X2 เฮ้ยเซ็กซี่เกินไปหรือเปล่าโอเคครับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้บอกเลยว่าเปิดตัวมาแบบยิ่งใหญ่ไพศาลอีกแล้ว เหมือนจะเป็นเรื่องที่น่าจะดีใจแต่หารู้ไหม มันเป็นความเศร้าในชีวิตพี่ วันนี้ พี่อยากจะมาบอกทุกคนว่า พี่โดนโกงครับ ไอ ดี พี่โดนแฮ็ก ไอ ดีราคามูลค่าหนึ่งแสนกว่าบาทของพี่ ได้ทำการถูกแฮ็ก ไอ้หน้าไหนมันกล้าวะ ต้องโทรเลยนะ ต้องโทรเลยนะฮัลโหล พี่แก๊ป X2 ไอ ดี โดนแฮ็กว่ะมูลค่าแสนกว่าบาทช่วยหน่อยได้หรือเปล่า ไอ ดี มูลค่าหนึ่งแสนกว่าบาทของพี่มันโดนแฮ็กไป โดยใครพวกเองรู้หรือเปล่า โดยไอ้กระต่ายนอกโลกตัวหนึ่งอะ ไอ้กระต่ายนอกโลกพวกเองจำได้หรือเปล่าที่มันเคยมาเล่นในช่องพี่อะ ที่มันโหดนักอะตึงๆนักอะยิงแต่หัว ที่คนกล่าวขานมันอะว่าเก่งนักเก่งหนาเป็นราชาโปเออเฮ้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมพี่ถึงพลาดท่าให้กับกระต่ายนอกโลกไอเวน่าไอไว้สี่สี่สี่นี่แหละเออพูดชื่อมาเลยละกันไอสี่สี่สี่ คิดว่าตึงมากใช่ไหม เสียงหลงเลยอะ เอ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหาคลิปนี้กันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตไอ้ BIKII คนนี้ที่ไปพลาดท่าเสียตูดให้ไว้ <laughs> ไม่ใช่ พลาดท่าเสีย ไอ ดี ไปอ่ะไม่รู้แหละวันนี้นะครับเรื่องราวมันจะเป็นยังไงและ ไอ ดี ไหนที่พี่โดนแฮ็กไปแล้วมันตึงขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่จะพาพวกเองไปดูบอกเลยว่าวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะฉะนั้นใครนะฮะที่ติดตามพี่อยู่ที่ดูคลิปพี่อยู่ตอนเนี้ยไหว้ล่ะ ไหว้สวยด้วยไหว้สวยด้วย กดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับพี่หน่อยได้หรือเปล่าพี่ขอแค่นั้นขอแค่นั้นไม่ได้มากมายอะไรบอกเลยว่าบอกได้มากมายอีหยังนะครับกดไลค์ subscribe ให้กับพี่ด้วยโอเคไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับไป เปิดศาล เบิกตัวจำเลยประหารหัวกระต่ายแฮ่ โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับหน้าช่องไอ้ไว้สี่สี่สี่นะครับบอกเลยว่ามันหายตัวไปเป็นระยะเวลาสี่เดือน แปลกไหมแปลกไหมแล้วดูคลิปมันแปดล้านสิบเอ็ดล้านสิบห้าล้านเจ็ดล้านแต่ไม่ทำต่อ คนติดตามสี่ล้านเก้าแสนจะห้าล้านคนดูคลิปแปดล้าน แต่มันทิ้งไปอ่ะมันทิ้งไปได้ยังไงมันทิ้งวงการ Free Fire ออกไปแต่นั่นไม่ใช่ปัจจัยหลักเดี๋ยวพี่จะพาไปดูมันคลิปมันสักประมาณ สองสาม นาทีสำหรับใครที่มาไม่ทันบอกไว้สี่สี่เพราะว่าต้องบอกว่าเด็ก Free Fire เนี่ยมาใหม่ตลอดมาใหม่เรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ไอ้ไว้เนี่ยมันหายตัวไปสี่เดือนแล้วคนอาจจะไม่รู้จักเลยบางทีอ่ะคนที่มาสี่เดือนที่แล้วอาจจะไม่รู้จักด้วยเพราะว่า ช่วงกระแสมันฮิตก็ประมาณปีก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูก่อนว่าทำไมมันถึงโหดนักโหดหนาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูคลิปมันกันว่าทำไมมันถึงได้ขึ้นชื่อว่าราชาโปโหดนักโหดหนาคลิปที่แจ้งแบบประมาณว่าเอาคนอึ้งทั่วโลกเอาอย่างนี้ดีกว่าคลิปนี้เลยสิบเอ็ดล้านยอดวิวเนี่ยเออ Never Die เนี่ยไว้สี่สี่ เอ็กซ์ อี เนี่ยโอ้โหบอกเลยเนี่ยเข้าไปดูนิดหน่อยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่พาไปรู้จักมันนิดหน่อย คนกดไลค์เป็นล้านอ่ะคนดูคลิปอ่ะกดไลค์ให้มันด้วยอ่ะ มาไม่ได้ reaction นะครับวันนี้ ไอ ดี โดนแฮ็กตัวไอ้กระต่ายตัวนี้ล่ะมันเอา ไอ ดี พี่ไปลอยนวลไปแล้ว มาไว้สี่สี่กระต่ายต่างดาว โหดแค่ไหนมันโหดแค่ไหน โหดแค่ไหนก็คิดเอาว่าใช้ เอ็ม พี สี่สิบ น่ะปกติเขาลูดกันแบบปรึดปรึดอันนี้ใช้ยิงทีละเม็ดเสียงเหมือน เอส เค เอส อะไรอย่างนั้นน่ะดูดีๆ โป๊ะ เม็ดเดียวพอนะไม่ต้องเยอะดูดีๆหรือเปิดจอใหญ่ โป๊ะเนี่ยทีละเม็ด ทีละเม็ดพอ คุณนึกว่า เอส เค เอส ยิงอ่ะโอ้เนี่ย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 จังหวะนี้เลยจังหวะนี้เลย ไว้ว่าเกิดเลยนะ โดดสับแบบนี้เกิดเลยนะจัดฉากแต่คมนะอะไรอย่างเงี้ยปั๊บจุกวับ สไตล์มันเลยนะรีเมาส์รัวๆกลางจอน่ะ
Oh,
ปั๊มปั๊ม จำคัดแบบสวยๆจำคัดแบบสวยๆ ทำไมอ่ะปั๊มปั๊มปั๊มไม่โคตรดีนะ ไม่เวอร์นะช็อตแบบนี้ธรรมดานะสำหรับไว้อะวับเนี่ยนะหัวแตกกระบาลแยกนั่นน่ะ เอ็ม พี สี่สิบ เชียวๆอ่าสองควงมาดิฮับฮับ ยังไงก็โอ้โห หา damage เหลืองให้พี่ดูหน่อยเอางี้ดีกว่าหา damage เหลืองให้พี่ดูหน่อย นั่นไง ไม่เคยจะมีเหลืองนี่ไง นี่ไง อันนี้เป็นคลิปของช่องมันนะครับพี่มีคลิปที่พี่อัดมันมาด้วยรู้ป่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูสำหรับน้องๆที่แบบไม่เคยดูเว้ยปั๊บนั่นหัวแตกกระบาลแยกเมื่อกี้เห็น damage เหลือง ว้าวเกินไปหรือเปล่า damage เหลืองเลยนะ
آه آه مسلم.
เอ้ยเอ้ยเสียงผู้ใดวะ เฮ้ยหัวเกือบแตกมาดินี่อ่ะ
آه،
โอ้โหตัวเร็วโอ้โหตัวเร็ว เสียงมันเหมือนพูดว่าสวัสดีครับอะไรแบบนี้เลย <laughs> อ่ายัดไป ชิวๆแล้วตรงเนี้ย เอางี้ดีกว่าตรงเนี้ยดูเท่านี้พอ น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันยิงแบบเวอร์ไม่เหมือนมนุษย์มนาปักหนึ่งปักสองเนี่ยเดี๋ยวตัวมาปักสามปั๊บปักสี่แตกหมดนะ ไม่เวอร์อ่ะ พอ น้ำหูน้ำตาไหลเลยกู ไม่เวอร์ครับพี่เนี่ยได้เคยเสียตังค์ให้มันจำได้ไหมทุกคนจำได้ไหมว่าพี่เคยจ้างมันเนี่ยพี่เนี่ยเคยโอนเงินให้มันประมาณ สามพัน ดอลลาร์ สามพัน ดอลลาร์นี่แสน แสนบาทเพื่อจ้างมันเล่นประเทศไทยแล้วพี่ก็ได้ทำคลิปนี้ครับฟับ นี่ หลอกไว้ทีสี่เล่นโปรเซิร์ฟไทยจะโดนแบนไหม พี่ไม่รู้แหละว่ามันใช้หรือไม่ใช้แต่พี่จ้างมันมาบอกไว้สี่ ไอ ดี นี้ก็ซื้อให้มัน ไอ ดี นี้ประมาณหลักหมื่น ไอ ดี นี้ประมาณหลักหมื่นเพราะว่ามันมีเสื้อแหลงดงแหลงแดงด้วยแต่ว่ามันใส่ชุดราชาโปอืม นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าฝีมือมันเป็นยังไงตอนมามาเล่นเซิร์ฟไทยอันนี้คือพี่เนี่ยจับภาพมันนะ นี่นะครับคนดูมันก็เป็นคลิปที่พี่เคยทำนะครับจ้างไว้สี่มาเมืองไทยนะครับเพื่อให้มันเล่นหนึ่งหก ดูดูดูเฮ้ยจังหวะแบบนี้ยิงตัวได้ไงไม่เหมือนไว้นั่นติดหัวเห็นไหมติดหัวไปแล้วฟาร์มาสนะตามสไตล์พี่ไว้เลยฟาร์มาสปั๊บปั๊บปั๊บหัวแตก ยิงสามเม็ดโดนสองสองนัด ปั๊บปั๊บปั๊บไม่โดนอะไรเนี่ยเออนะดูเออเออนะดูไม่ไหวหนึ่งหกแบบไม่เตรียมนะครับอันนี้พี่บอกก่อนว่าแบบเล่นเชิงตึงคือแบบยัดดูดิยัดรัวยัดแบบประมาณว่าฆ่ามันให้ตายปั๊บปั๊บปั๊บหัวแตกนี่ยังไม่เวอร์นะนี่ฟาร์มาสไม่ใช่ เอ็ม พี สี่สิบ ยังไงปั๊บหัวแตกหัวแตกหัวแตกเฮ้ย ซ้ำด้วยดูดิยิงหัวนะซ้ำไปเฮ้ย นี่แหละที่พี่หลอกมันมาไอดีนี้แหละที่พี่โดนแฮ็กไปอ่ะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาไอเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บนั่นหัวแตกไปอีก เอาหัวแตกอีกไหมเฮ้ยยังไงปาดขวาเตรียมยิงวิ่งมาปาด ตามหัวแตกระยะจูบเอาเอาอีกสิหัวโดนหัวอีก บอกไว้มันน่าจะใช้บอกไว้อะในช่องมันอะนั่นกูตายเลยกูตายเลยนะเห็นไหม สะดุ้งด้วย มันเวอร์ปะ มันเหมือนโปรอะคนดูไหนไหนดูอันนี้มันมีอีกช็อตนึงช็อตที่แบบเหนือมนุษย์มนาคนดูดูตรงนี้นะ นี่มันมีเกมนี้สั้นในหัวแตกหนึ่งสั้นในหัวแตกสอง อ้าวตายเองนะตายเองนะ โดนยัดตายเลยนะแต่สไนสองเมตรเลยนะสไนสองเมตรเลยนะตึงเกินไปหรือเปล่ายังไม่เวอร์ มาในเกมนี้มีอีกนี่พวก ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ หัวแตกกระโดดมาแป๊บเดียวปาดซ้ายยังไงฟาร์มัส ยู เอ็ม พี สลับไปสลับมาออกขวามาหัวแตกงงงงมีสองตัวยิงตัวไหนก็ได้อะไรหรอยังไงปาดขวามาหัวแตกเอ้าหัวแตกมาดิหัวแตกมาดิ เจริญเจริญนะขอพูดคำเดิมหัวแตกหมด ใครที่ไม่รู้จักไว้สี่สี่ก็กลับไปดูคลิปพี่ได้นะ ไม่เท่าไหร่เลย หัวจะปวดเอาอีกสักช็อตเอาอีกสักช็อตยังไม่พอใจมาดูอีกสักตัวอย่างมาดูอีกสักตัวอย่างจะได้รู้กันว่าพี่ไว้เราของแท้แล้วว่าป้าป่าสายหัวแตกแบบแดงๆฉานๆไม่รู้เลยนะตายตอนไหนงงออกขวาเตรียมตัว พี่ไว้กูย่างพิ้วมาเดี๋ยวป๊าป๊าป๊าปาดขวายิงไปป๊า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  อันนี้โดนลุมห้านะโดนลุมห้านะ มานี่มาแล้วเฮ้ยโดนหัวไปเม็ดอีกทีไหม แน่จริงก็ออกมาวับเฮ้ยหลังเกือบไปแล้วมาล่ะวับนั่นหัวแตกแดงเสือกไกลๆหรอไกลๆหรอครับดูไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กจะงงอ่ะไกลๆหรอไกลแค่ไหน scope ไม่ต้องไกลแค่ไหนคือใกล้ยิงได้เหมือนเดิมไม่รู้ไม่ชี้ไม่สน no สน no care หัวแตกแดงเถือกเฮ้ย ด้วยแดงเถือกหมดที่เลยนะ อ้าวมาถึงตรงนี้แล้วก็พี่ไม่อยากจะพูดเยอะอะ stop ก่อน มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่รู้ไหม ทำไมพี่ถึงโดนไอ้น่ะมันแฮ็ก ไอ ดี ได้ มันไม่ใช่การแฮ็กธรรมดามันเป็นไซเบอร์แบบเจาะลึกขั้นสุดที่สุดในโลกมันเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของพี่แล้วขโมยรหัสพี่ไปเฮ้ยไม่ใช่หรอกความจริงแล้วกูเนี่ยส่งรหัสไปให้มันเล่นคลิปนี้เลยพี่ว่าคลิปนี้เลยแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่คลิปนี้นะครับคนดูนอกนอกจากมันมาเนี่ยคลิปนี้นะครับไว้ สี่ สี่ หนึ่ง วี เอส สี่สิบเนี่ยมันยังมีเนี่ยปะทะ อาร์ ยู โอ เค ด้วย ฟาร์มาสเท่านั้นเล่นฟาร์มาสกระบอกเดียวเล่นแบบนอนยิงหัว อยู่ดีนอนแล้วก็ยิงหัวแตกอ่ะคิดเอาดิเล่นกับอายุอ่ะคือแบบ เอาเกินอ่ะเอาเกินไปหรือเปล่า มาดูตัวอย่างสักนิดนะคนดูเนี่ยไว้สิดูกระโดดใส่เลยแบบไม่กลัวนี่อายุนะน้องปิดไอวอลพันอ้อมหน้าอ้อมหลังฟังเสียงกระต่ายฟังเสียงปั๊บเตรียมตัวเปิดไอวอลโดดมายัดเข้ากระบาล พวกเองว่ามันใช่หรออีกสักตัวมะอีกสักตัวมะมาเนี่ยเกมสองเลยต่อเนื่องเลยต่อเนื่องมา เอาใส่กันแล้วกับอายุโอเคมาอายุบอกหามุมแป๊บหาเหลี่ยมหามุมเตอร์ก่อนออกขวาปั๊บปาดไปจะเอาอ่ะจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้จังหวะนี้อายุดันใส่บอกว่าจะขอคืนโดนหัวไปเม็ดระยะจูบมาดิไหวมึงตึงเหรอ ไหวบอกสองศูนย์เองนะ สามศพด้วย มึงมันก็เกินไปพวกเองว่ามันแปลกๆไหมพี่ว่ามันแปลกๆตั้งแต่คลิปนี้แล้วเนี่ย นี่มันแปลกๆตั้งแต่ตรงเนี้ยพวกเองว่าเปล่าดูทนายวับหัวแตกข้างบน วับก็ มันแปลกๆไอ้เนี่ยมันแปลกๆและประเด็นล่าสุด ประเด็นล่าสุดครับน้องๆการหายตัวของไว้สี่สิบสี่ ได้เปิดเผยเฉลยแถลงความแถลงไขแก่สู่สายตาสาธารณชนจากคลิปนี้ของพี่ ตอนนี้พี่อยู่หน้า ไอ ดี Free Fire ที่พี่โดนไว้สี่สี่แฮ็กไปเล่นโดยการเปิดโปรหรือเปล่าไม่รู้อ่าแต่ชื่อคลิปพี่มันบอกไว้อยู่แล้วว่าหลอกไว้ทีสี่มาเล่นโปร หลอกไว้ทีสี่เล่นโปรเซิร์ฟไทยจะโดนแบนไหม พวกเองว่าไงวะ โปรดมองและประจักษ์แก่สายตา แอคไปทีละการ หายวับ หายวับ หายวับหายวับหายวับแกตเอ็กถูกก็ช่วยไม่ได้ เออมันเหมือนมันต่อน้องๆหนูๆครับ อันผู้ใดเบิ้งยูก็อย่าลืมเด้อครับผมกดไลค์ subscribe กดติดตามให้แน่เด้อครับ ไอ้นี่กระถึกแบนครับผมโอ้ยมันเหมือนมันท่อหลาย อ้าวแกเอ็กถูกก็ช่วยพี่ไม่ได้อะครับน้องๆ โอ้ my god โอ้มันเหนื่อยนะเว้ยคุณดู ไอ้ดีเนี้ยของอย่างตึงอะ บัญชีคุณถูกระงับ แฮ่ จบกัน โอเคครับพี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะพี่แค่อยากมาระบายความในใจว่ามึงหายตัวไปไหนได้โปรดกลับมาให้กูเกาะดังให้กูได้ค่า เขาเรียกว่าค่ายืมตัวมึงอะหนึ่งแสนกับไอดีกูอีกหลักหมื่นอะให้กูได้เงินคืนก่อนตอนนี้ลงไปสองคลิปนั้นน่ะได้มาอยู่ประมาณห้าพันยังไม่ได้ทุนคืนเลยโหลมึงกลับมาทำคลิปก่อนไว้ เอ้ยโอเคครับถ้าใครสงสารพี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง BIKII X ทู ด้วยใครที่กดติดตามอยู่แล้วก็กดใหม่นะขอร้องล่ะนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนไปทำใจก่อนก็ดูเอาแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปเต้าต่อแล้วกันดู